ไม่กี่วันต่อมา พระราชวังหลวง ฮู้ ดูเหมือนว่าหน้าที่การทำลายวิญญาณพิษจิตจอมยุทธจะเป็นหน้าที่ของพวกเราสินะ อมิตาพุทธ นั่นสินะ งั้นก็มาเริ่มกันเถอะ สำหรับร่างกายที่เคยก้าวข้ามขีดจำกัดและทลายกำแพงไปแล้วนั้น การที่จะไปถึงกำแพงอันต่อไป มันไม่ง่ายเลย อย่างน้อยตอนนี้ก็หวังว่าร่างกายของเราจะสามารถทนได้จนกว่าจะจบศึกนี้ มีเพียงอุนซองเท่านั้นที่เข้ามาในทางเดินนี้ เนื่องจากทางเดินนี้มีลักษณะที่อาจพังทลายได้หากมีน้ำหนักมากเกินไปเขาจึงเดินทางมาคนเดียว ดังนั้น บุคคลที่เข้าสู่พระราชวังผ่านเส้นทางนี้จึงเป็นของ เฉพาะผู้ที่มารวมตัวกันอยู่ในวันนี้เท่านั้น เขาได้แบ่งกลุ่มแยกออกไปตามเส้นทาง เมื่อเจ้ามายังค่ายกลนี้ เขาบอกว่าฟ้าดินจะสลับกัน บนเป็นล่างซ้ายเป็นขวา ใช่จริงๆด้วย กลยุทธ์ที่ซ่อนเร้นอย่างลึกซึ้งของราชวงศ์ ห้องวิญญาณยุทธ แล้วพวกเราจะหามันเจอได้ยังไง อืม เอาเป็นว่าตอนนี้พวกเราพยายามซ่อนตัวแล้วก็สำรวจรอบๆนี้ให้แน่ใจกันก่อนดีกว่า มึม สมุนไพรแวววิเชียรแล้วก็ดอกไม้อัญเชิญวิญญาณ รอบๆนี้มีคลังเก็บสมุนไพร พอตรวจสอบดูดีๆแล้วก็มีสมุนไพรแวววิเชียรแล้วก็ดอกไม้อัญเชิญวิญญาณเป็นหลัก อมิตาพุทธ แสดงว่าคงอยู่แถวๆนี้ ใช่แล้วล่ะ วิชาฝ่ามือสัจธรรม อะ สังหารข้าเถอะ พวกเขากำลังดูดเอาพลังชีวิตจากคนเป็นและฉีดเข้าไปในศพอย่างนั้นหรือ กำลังพยายามปลูกสัตว์ประหลาดที่ตายแล้วให้กลับมามีชีวิตด้วยการเอาชีวิตของคนที่มีชีวิตอยู่มาใช้ ไอ้พวกชาติชั่วเอ่ย ฮะ ผู้บุกรุก ระหว่างที่ข้าจัดการกับพวกคนเลวนี้เจ้าจงไปช่วยผู้คนที่กำลังถูกดูดพลังชีวิตออกไปเสียเถอะ เข้าใจแล้ว ห้า วิชาร้อยหมัดเทวะ ตอนนี้พวกเราไม่มีทางเลือกแล้ว ปลุกวิญญาณพิษจิตจอมยุทธทุกคนขึ้นมา เลิกให้พลังงานชีวิตแล้วปลุกพวกมันขึ้นมาก่อน แต่ มันยังไม่สมบูรณ์นะขอรับข้าเกรงว่ามันจะ อยากจะตายกันหมดนี่หรือไงเลิกให้พลังชีวิต หากปีศาจร้ายไม่อยู่นรกแล้วจะให้ใครไปอยู่กันล่ะ วันนี้ข้าจะกลายเป็นยักษาและเปิดประตูสู่ขุมนรกให้พวกเจ้า อมิตาพุทธ วิญญาณพิษจิตจอมยุทธอย่างนั้นเหรอ ไม่นะ ใครก็ได้สังหารข้าทีอา คนที่ยังรอดพวกเขาไม่สนใจอะไรแล้ว พวกเขาร้องขอให้ปลิดชีพตัวเองเพราะว่าทนความทรมานไม่ไหว ไอ้พวกสารเลว พวกเจ้าได้ทำบาปที่ไม่ควรกระทำ บาปแห่งการดูหมิ่นชีวิตมนุษย์ จงไปชดใช้ความผิดในนรกซะ อึก มึม นี่คือตำหนักของจักรพรรดิหรือ น่าขันจริงๆ ฝ่าบาท ดูเหมือนว่าข้าจะต้องล้างแค้นให้ท่านด้วยมือข้าเองแล้วล่ะนะ เจ้าเป็นใคร กษัตริย์จินซองท่านมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร อย่าบอกนะว่า นี่คือการกบฏ กษัตริย์จินซองและเหล่าผู้ติดตามได้บุกเข้ามาในพระราชวังแล้ว จับกุมพวกกบฏให้หมด เหล่าผู้ทรยศล้วนแล้วแต่เป็นปรมาจารย์ผู้เก่งกาจทั้งสิ้นจงตั้งแถวป้องกัน ฝ่าบาท หัวหน้าองครักษ์ ท่านกล้าทำการทรยศอย่างโจ่งแจ้งเช่นนี้ได้อย่างไรกัน มึม สอนระเบิดอย่างนั้นหรือ วรยุทธ์ของข้าจะรับมือกับของพวกนี้ได้มากแค่ไหนกันนะ นี่ไม่ใช่การกบฏแต่เป็นเพียงการแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด ถ้าการโค่นล้มจักรพรรดิไม่ถือว่าเป็นการกบฏแล้วอะไรคือการกบฏกันเล่า เจ้าไม่รู้จริงๆนะหรอว่าคนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ตอนนี้คือจักรพรรดิตัวปลอมนะ ข้าเพียงแค่ปฏิบัติตามคำสั่งเท่านั้น บุคคลผู้นั้นคือองค์จักรพรรดิและมีตราพระราชลัญจกร ดังนั้นท่านจะต้องเป็นจักรพรรดิที่ชอบธรรมอย่างแน่นอน ท่านกล้าที่จะพูดเช่นนั้นออกมาได้อย่างไร หัวหน้าองครักษ์เจ้ารู้ทุกอย่างดีอยู่แล้ว แต่เจ้าก็ยังดื้อรั้นเกินไป ข้าเองก็ไม่อยากให้มันมาถึงจุดๆนี้เช่นกัน มันต้องเป็นอย่างนี้แหละขอรับ วันนี้ข้าจะบั่นคอของจักรพรรดิตัวปลอม และข้าก็จะหยุดท่าน ฝ่าบาท ถึงแม้ว่าข้าจะแค่พยายามแก้ไขสิ่งที่ผิดอยู่อย่างนั้นนะหรือ เช่นนั้นท่านก็จะต้องข้ามศพข้าไปก่อน ข้าไม่อยากให้มันเป็นเช่นนั้นเลย พวกท่านแค่สองคนคิดว่าจะทำอะไรได้อย่างนั้นหรือขอรับ แต่ว่าจอมยุทธนั้นอยู่เหนือคนธรรมดานะ พลังที่ท่านว่ามานะ ข้าจะขอเป็นสักขีพยานเอง คงไม่ใช่การต่อสู้ที่ง่ายแน่ๆ มันก็ไม่ได้ง่ายมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วไม่ใช่หรือขอรับ ข้าช่างมีผู้รับใช้ที่ยอดเยี่ยมจริงๆดูเหมือนทางนั้นจะเริ่มกันแล้ว งั้นพวกเราเองก็มาเริ่มส่วนของพวกเรากันเถอะ ยิง จะบอกว่าเหลือรอดแค่สามคนอย่างนั้นหรือ ดูเหมือนว่าพวกเราจะทำลายไม่ได้ทั้งหมดอย่างนั้นสินะ พวกเจ้าจะชดใช้บาปนี้อย่างไรกันล่ะ อมิตาพุทธ อย่างไรงั้นหรือ พวกมันก็ต้องแค่กลับไปเป็นศพเหมือนเดิมไงล่ะ ระวังตัวด้วยล่ะพวกมันไม่ธรรมดาเลย เจ้าเองก็ระวังเอาไว้ห้ามประมาทโดยเด็ดขาดสัตว์ไร้ชั่วช้าเหล่านี้ แข็งแกร่งเกินคาดจริงๆ ก็เพิ่งพูดไปหยกๆว่าอย่าประมาทไม่ใช่หรือไง งั้นก็มาดูกันว่ามันจะทนเจ้านี่ได้หรือเปล่า
I got 'em coming at me all angles. Ever since they heard my music, wanna tangle. I can feel them try to grab me by the ankles.
คิก
I can hear them all start to say my name, oh. But it's not about the money or the fame, no. No, it's all about me just doing my thing, yo.
นะโม
Cause I'm loving what I do and I won't change, no.
อมิตาพุทธ